วิธีการนวดแก้อาการปวดสะบักทางด้านในนะ การเกร็งก็จะเกิดตามลายกล้ามเนื้อพวกนี้แหละครับ เราเรียกว่า trigger point นะ เราจะทำแบบนี้อยู่ประมาณสัก ห้า นาทีถึง สิบ นาที protect scapula ออกมา ยืด scapula ออกมาข้างหน้า สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการนวดแก้อาการปวดสะบักทางด้านในนะ ซึ่งอาการเนี่ยเกิดจากการเกร็งหรืออาการตึงปวดของกล้ามเนื้อ rhomboid major และ minor นะครับสำหรับเคล็ดลับลดปวดในวันนี้นะครับ เราก็จะมาสอนเทคนิคการคลายกล้ามเนื้อแบบให้ตรงจุดกับตัวกล้ามเนื้อเลยนะ ซึ่งหลังจากนี้ต่อไปเราจะเน้นซีรีส์เป็น muscle เป็นมัดๆเลยนะ ใครที่สนใจก็ติดตามซีรีส์เราไว้นะครับอ่ะมาดูกันครับ rhomboid major rhomboid minor คืออะไรนี่อย่างนี้ฮะ rhomboid major major คือใหญ่ minor คือเล็ก minor เนี่ยทำหน้าที่ก็คือกล้ามเนื้อ rhomboid มันจะทำหน้าที่ในการดึงสะบักเข้าอ่ะพี่อุ้มดึงสะบักเข้าเนี่ยอย่างนี้ดึงสะบักเอาเหยียดสะบักออกเหยียดสะบักออกแบบนี้นะครับ ทีนี้ยักสะบักขึ้นนิดนึงแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงสะบักลงอย่างนี้ นี่คือ movement ของตัว rhomboid ที่เกี่ยวข้องนะครับ ซึ่ง major เนี่ยจำไว้ major มันจะชอบอยู่บนบนนะ บนบนก็คือตรงนี้ครับ เขาจะเกาะตั้งแต่กระดูกต้นคอตัวที่ หก ที่ เจ็ด นะครับ แล้วยาวลงมาเกาะที่บริเวณส่วนหัวของตัว scapula นะ แล้วก็ในส่วนของตัว thoracic เหมือนกันนะ ที หนึ่ง ถึง ที สี่ จะเป็นจุดเกาะของกล้ามเนื้อ มาจับบริเวณขอบของส่วนล่างนะ ส่วนกลางไปถึงส่วนล่าง ซึ่งล่างสุดของ scapula อ่ะไหนลองขยับสะบักสิ อ่ะเนี่ย tip เขาเรียกว่า tip of scapula ตรงนี้นะครับ ลงมา จะตรงกับประมาณ ที เจ็ด ของบริเวณกระดูกอกนะ ซึ่งถามว่าไม่ต้องไปสนใจตรงนั้น สนใจตัวกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อเขาอยู่นี่นะ การเกิดการเกร็งก็จะเกิดตามลายกล้ามเนื้อพวกนี้แหละครับ เราเรียกว่า trigger point นะ จุดกดเจ็บนะ ซึ่งเราสามารถจะกดคลายกล้ามเนื้อได้ เดี๋ยวมาดูวิธีการคลายกล้ามเนื้อกัน ผมจะสอนแบบ basic ง่ายๆแล้วเอาไปใช้เลยนะครับ ก่อนจะเข้าไปชมคลิป อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ สำหรับการ level muscle นะครับ การที่เราจะหา landmark ได้เนี่ยเราก็ต้องหา level ของ muscle ก่อนอ่ะสมมติคนไข้มีอาการปวดแถวนี้ แน่นอนเรารู้แล้วว่าแถวนี้มันคือกล้ามเนื้อของ rhomboid จริงๆแล้วมันจะมีกล้ามเนื้ออีกมัดหนึ่งเราเรียกว่าพวก trapezius นะครับ ซึ่ง trapezius เนี่ยจะอยู่บนกว่า แต่ส่วนใหญ่ trapezius จะไม่ค่อยมีปัญหาปวดมากเท่ากับ rhomboid นะ แต่วันนี้สอน rhomboid ก่อนเนาะ เดี๋ยวไว้วันหลังจะสอน trapezius นะ ทีนี้มาดูนะ ซี เจ็ด อ่ะให้คนไข้ก้มเงยคอที่ก้มคอลง เงยคอขึ้นครับ อ่า มันก็จะมี movement ของ spine อ่ะหยุดหยุดหยุดนะครับ ตัวที่มันนูนออกมามากสุดจะประมาณ ซี เจ็ด นะครับ แล้วข้างบนของตัวที่มันนูนที่สุดคือ ซี หก นะ ใต้ลงมาก็จะนูนเหมือนกันนะ ก็คือ ที หนึ่ง ไล่ลงมาเป็น ที สอง ที สาม ที สี่ ผมก็จะกดจุดนี้ไว้นะ ทีนี้มาดูตรงขอบสะบักนะครับ ขอบสะบักเราจับขอบสะบักล่างได้อยู่แล้ว อันนี้ลองห่อสะบักเข้าเหยียดสะบักออก อ่ะ ยักยักสะบักขึ้น เออดึงสะบักลง เราจะจับขอบของสะบักได้นะครับ นะ ตัวนี้เป็น tip of ประมาณสักเท่าไหร่ครับ ที เจ็ด ใช่ไหม แล้วก็เราก็ลากจากเส้นจากตัวนี้มาถึงนี่ ผมก็จะประมาณนี้ ขอบสะบักเนี่ยเราคำเจอขอบสะบักก็จะเป็นตัวกล้ามเนื้อละ พอได้เนาะทีนี้มาดูวิธีการนวดกันเราก็จะสานไปตรงนี้นะอ่ะมานวดกันนอนคว่ำทีนี้มาดูวิธีการนวดกันนะครับแน่นอนเราก็จะนวดบนลายกล้ามเนื้อตรงกระดูกเราไม่ไปยุ่งอยู่แล้วครับกระดูกเนี่ยจะมีการจัดกระดูกได้แต่ว่าตรงกล้ามเนื้อเราจัดการไปเลยเนาะกล้ามเนื้อสามารถกดได้ตามลายนี้เลยนะผมจะ กดลายไว้ให้แบบนี้ครับ ลายตามเส้นนี้เลยนะ ให้ทั่วๆนะครับหลักการคือให้ทั่วๆเลยนะครับ นี่ ส่วนจะใช้เทคนิคการนวดด้วยน้ำมันจะนวดด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วมันจะจบด้วย deep friction เพื่อจะหาจุดกดเจ็บของกล้ามเนื้อเนาะกดหา นะครับแบบนี้ไล่ไปนะครับนี่คืออาการของสะบักจมหรืออาการปวดด้านในสะบักที่คนมักจะเป็นบ่อยมากเพราะว่าอยู่ในท่าที่ผิดปกติเป็นเวลานานถ้ากล้ามเนื้อพวกนี้เขาถูกยืดบ่อยๆแล้วเขาเกร็งอยู่ในท่าเดิมนานๆก็จะตึงปวดได้นะครับ วิธีการเราก็สามารถจะมาคลายกล้ามเนื้อพวกนี้ได้นะครับเราจะทำแบบนี้อยู่ประมาณสักห้านาทีถึงสิบนาทีสำหรับกล้ามเนื้อมัดนี้ถ้ามันเป็นปัญหาตรงนั้นเราจะเน้นนิดนึงนะ แล้วเราจะจบด้วยการยืดกล้ามเนื้อด้วยตัวเองนะครับ แบบนี้ไล่ไปทีละเส้นทีละเส้นเลยครับก็จะได้ นะถ้าตรงไหนที่เรากดไปแล้วเราเจอปมหรือเจอก้อนเจอโหนดขึ้นมาเนี่ย ให้เน้นเนี่ยอย่างตรงนี้เจอละเจ็บไหม มีตึงนะฮะก็เน้นได้นะครับแต่ว่าเวลาเน้นเนี่ยต้องเอาพอดีพอดีนะบางทีกดแรงมากคนไข้ระบมนะอีกวันหนึ่งเนี่ยเจ็บแล้วก็เข็ดไม่กล้ามาหาเราไม่กล้ามารักษาต่อจริงๆแล้วอาการระบมเราสามารถแก้ไขได้โดยการยืดกล้ามเนื้อแล้วก็ประคบเบาๆประคบอุ่นนะครับก็จะช่วยทำให้อาการเกร็งของกล้ามเนื้อมันคลายได้แต่ถ้ามันมีการอักเสบอาจจะต้องทานยาแล้วนะ แต่อย่าถึงขั้นต้องนวดจนกล้ามเนื้ออักเสบเลยเนาะเอาแค่เบาๆก็พอนะครับ จุดไหนที่เป็นจุดจุดเจ็บหรือว่าจุดไหนที่เป็นจุดอ่า trigger point อะนะจุดกดเจ็บอะนะเราก็เน้นจุดนั้นหน่อยนะเพราะจุดนั้นเนี่ยจะเป็นจุดที่มันขมวดกันเป็นปมเป็นก้อนไอ้กลมหรือก้อนเนี้ยเราต้องใช้มือหรือว่าใช้เทคนิคการกด ค้างเนี่ยครับ กดนานขึ้นนะอาจจะกดประมาณสักสามสิบวินาทีคาไว้เลยสมมตินะแบบนี้ แล้วก็กดคาไว้เลยครับสามสิบวินะกดลงไปตรงๆแบบนี้ แล้วก็ผ่อนแล้วก็ขยับนิดนึงก็ซ้ำต่อจุดเดิมอย่างเงี้ยเพื่อจะทำให้ก้อนเนี้ยมันคลายตัวนะครับแล้วจะทำให้เลือดมาเลี้ยงที่บริเวณก้อนนี้มากขึ้นก็จะทำให้อาการเกร็งมันลดลงนะอาการปวดก็ต้องลดลงตามมาถูกไหม ประมาณนี้นะครับ เท่านี้เองของกล้ามเนื้อ Rhomboid นะง่ายมากนะครับส่วนจะใช้ oil ใช้ oil สามารถไปดูได้ในคลิปที่ผมสอนเรื่องสะบักจมนะอันนี้พวกนี้ก็ไม่ยากอะไร พอได้ไหมพอได้เนาะ ไม่ยากใช่ไหมครับ เราก็ไล่นะครับ สามถึงห้า รอบไล่ให้ครบ โอเคไหมเมื่อกี้ได้รอบเดียวนะเอาให้ทั่วนะครับถ้ากล้ามเนื้อที่เป็นมันคือ Rhomboid จริงๆนะ ถ้ากล้ามเนื้อที่เป็นมันคือ Rhomboid จริงๆและวิธีการประเมินก็คือการ เกร็งกล้ามเนื้อใช่ไหมครับหรือว่าการคลำดูว่ากล้ามเนื้อเป็นลำเป็นปมถ้าเรานวดดีเรานวดเก่งอาการเกร็งเป็นลำตรงนี้มันต้องคลายออกมันต้องบาง มันต้องเบา พอได้ไหม ไม่ยากนะไม่ยากไม่ยากลองดูโอเคนะครับต่อไปนะครับมาดูต่อนะอีกเทคนิคหนึ่งนะเอามือไขว้หลังแบบนี้แล้วกางปีกออกนี้มันจะเห็นขอบสะบักชัดเจนเลยส่วนใหญ่นะที่เจอก็คือมันชอบปวดข้างในตรงนี้แหละครับแล้วก็ กดเข้าหาสะบักเลยนะแบบนี้ครับ จะช่วย เนี่ยรอบๆขอบสะบักเลยนะครับตรงนี้ตึงมากเนาะ ตรงไหนที่ตึงเราจะรู้เลยนะครับเราจะรู้จาก feel ของกล้ามเนื้อมันจะแตกต่างกันชัดเจนเลยนะกล้ามเนื้อที่ตึงมากกล้ามเนื้อที่ตึงน้อยเนี่ยจะมีความแตกต่างกันนะครับ นวดไปรอบๆนะครับเส้นเดิมเลยแบบเดิมเลยแต่ว่าแค่เปิดสะบักเข้าแล้วเวลาเปิดสะบักเนี่ยเรากดเข้าไปในด้านในใต้สะบักเข้าไปในทิศนี้นะครับก็จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อที่มันเกร็งมันคลายตัวได้ ประมาณนี้นะครับสำหรับการนวดคลายกล้ามเนื้อเฉพาะจุดเนาะถ้าเอาตรงๆไปเลยนะกับ muscle ทีนี้มาดูการยืดกล้ามเนื้อกันบ้างนะครับการยืดมียืดแบบช่วยคนไข้นะเราก็จะให้กางปีกออกไปในลักษณะนี้นะแล้วก็ใช้ตรงอุ้งมือนะดันตรง scapula ออกไป ในลักษณะนี้ครับ แบบนี้เลยนะครับดันออกไปข้างนอกในลักษณะนี้นะ ค้าง ยืดค้างไว้สิบวินับหนึ่งถึงสิบแล้วผ่อนแล้วก็ขยับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบขยับ แบบนี้นะครับจนทั่วนะ ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ รอบนะครับให้ทั่วๆนะ มันก็จะยืดกล้ามเนื้อตรง Rhomboid ได้ดีนะครับ ต่อไปนะครับถ้าเราจะยืดอีกแบบหนึ่งของ Rhomboid นะก็คือให้คนไข้นะนอนตะแคงนะใช้มือนะครับหนุนศีรษะไว้ในลักษณะนี้ครับอีกมือนะเราก็จับนะสอดเข้ามาแบบนี้มือหนึ่งจับตรงนี้แล้วเราก็จับที่ตัวสะบักขอบสะบักนะครับนี่จับขอบสะบักเห็นไหมนะครับถ้าเราจะยืดตรง Rhomboid เลยเราจับขอบสะบักเราผลักไหล่ไปข้างหลังนิดนึงดึงสะบักขึ้นแบบนี้ค้างนะครับแค่นั้นนะ อ่าถ้ามันไม่ได้มันยังไม่อยู่เอาเอามือไขว้หลังเลยแต่ต้องระวังเจ็บไหล่นิดนึงเนาะระวังคนไข้เจ็บไหล่ก็ถามคนไข้ด้วยนะครับใช้มือเกาะแล้วยืด แบบนี้นะครับ protect scapula ออกมายืด scapula ออกมาข้างหน้า แบบนี้ นะให้ทั่วนะครับให้ทั่วตัวกล้ามเนื้อ อีกอันนึงที่สำคัญให้คนไข้ต้องกลับไปทำที่บ้านก็คือการให้การบ้านคนไข้นะครับคนไข้ต้องกลับไปยืดเองยืดเองยืดยังไงสอนคนไข้ด้วยให้ตั้งศอกข้างที่มีอาการปวดนะมาจับไหล่นะแล้วใช้มือนะฮะจับที่ศอกแล้วดันนะมันก็จะยืดตรงกล้ามเนื้อนี้ออกมาจากกันจากสะบักทางด้านในเห็นไหม ผ่อนนะครับแบบนี้นะ สิบครั้งเป็นหนึ่งเซตทำเช้าเที่ยงเย็นนะแค่นั้นแหละแล้วก็ทำต่อเนื่องกันอีกสักประมาณ สองสาม วันแล้วเรารีเช็คมันนวดใหม่อีกครั้งหนึ่งมันก็อาการจะดีขึ้นลองไปใช้ดูนะครับเทคนิคนี้จะนวดให้คนที่คุณรักที่บ้านหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ได้หมดเลยนะครับการนวดต้องระมัดระวังว่าอย่าทำแรงอย่าทำเจ็บอย่าทำกล้ามเนื้ออักเสบก็พอนวดให้เบาๆนะครับ วิธีการนวด ตรวจก่อนนะตรวจก็คือตรวจแรงตึงของกล้ามเนื้อถ้ากล้ามเนื้อมันเกร็งเป็นลำเป็นก้อนเนี่ยเวลาเรานวดเสร็จกล้ามเนื้อที่เกร็งเป็นลำเป็นก้อนมันต้องคลายแต่ถ้านวดไม่ได้มันยังเกร็งอยู่อย่างเงี้ยก็มาอาศัยการยืดร่วมด้วยหรือถ้ายังไม่ได้อีกก็นวดซ้ำอีกครับตอนเย็นอีกสักรอบหนึ่งหรืออีกพรุ่งนี้อีกสักรอบหนึ่งแต่ถ้าเป็นไปได้ถ้าจะให้ดีเลยคือประคบอุ่นด้วยก่อน ประคบอุ่นเสร็จแล้วเรานวดเนี่ยจะดีมากโอเคนะครับประมาณนี้สำหรับเคล็ดลับลดปวดเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ท่านที่อยากมีความรู้เรื่องสุขภาพสามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดเห็นก่อนใคร ท่านจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆของพวกเรานะครับ ส่วน YouTube Channel อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ YouTube Channel บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกครับ จะมีคลิปวิดีโอใหม่ๆ คอนเทนต์ใหม่ๆ เกี่ยวกับสุขภาพให้ท่านทุกวันเลยนะครับ ส่วนท่านที่ต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพสามารถ ไลน์เข้ามาได้ที่ ไลน์ โอ เอ ของเรานะครับ ไลน์ ไอ ดี แอท บัณฑิตคลินิกครับ at b u n d i t c l i n i c แอท บัณฑิตคลินิกครับ ส่วนท่านที่ต้องการจะรักษาด้วยกายภาพบำบัดสามารถโทรนัดหมายได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ครับ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด สามารถนัดหมายได้ทั้งสองสาขาของพวกเราเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ